สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้นะคะ เรากำลังจะมาดูกันในรายละเอียดเอ่อจากเอกสารเกี่ยวกับหลักสูตรใหม่ปี สองห้าหกแปด ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ซึ่งดูแล้วมีแนวทางที่น่าสนใจมากในการสร้างบุคลากรด้านสุขภาพค่ะ ค่ะ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมอาจจะต้องขอเท้าความถึงมมสสักเล็กน้อยนะคะ คือจากจุดเริ่มต้นเดิมที่เป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษา แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของมสว ก่อนจะแยกตัวออกมาเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามแบบเต็มรูปแบบ
ครับ มีการขยายพื้นที่ไปเยอะมากด้วยนะครับ ที่ตำบลขามเรียงเนี่ยพันกว่าไร่เลย
ใช่ค่ะ ตั้ง หนึ่งพันสามร้อย ไร่ก็สะท้อนการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ทีนี้หัวใจสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือปรัชญาของมหาวิทยาลัยพหูนำปัณฑิโตชีเว หรือที่แปลว่าผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อมหาชนค่ะ แล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับวิทยาการสากล
ครับผม
ซึ่งสิ่งเนี้ยเอ่อดูเหมือนจะปรากฏชัดเจนมากในหลักสูตรด้านสุขภาพที่เรากำลังจะมาดูกัน
ประเด็นปรัชญาเพื่อมหาชนนี่ ผมว่าน่าสนใจมากครับ เพราะดูเหมือนมันไม่ใช่แค่คำขวัญสวยๆนะครับ แต่มันถูกเอ่อถักทอเข้าไปในโครงสร้างหลักสูตรจริง
อืมอืม
ๆ คือไม่ได้มุ่งเน้นแค่ความรู้เฉพาะทางอย่างเดียว แต่พยายามจะสร้างบัณฑิตที่เข้าใจสังคม และก็พร้อมจะรับใช้ชุมชนจริง ๆ ครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่หลักสูตรหลักก่อนเลยนะคะ หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต หรือพบที่ปรับปรุงใหม่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
กำหนดหน่วยกิตไว้ค่อนข้างสูงนะคะ สองร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วยกิต ซึ่งก็สะท้อนความเข้มข้นของเนื้อหา ตั้งแต่ความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างชีวเคมี รหัส หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
ครับ
ไปจนถึงการทำความเข้าใจระบบร่างกายที่ซับซ้อนขึ้น อย่างเช่น ระบบประสาท หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเก้า หรือเอ่อระบบไตและทางเดินปัสสาวะ หนึ่งห้าศูนย์สองสามหนึ่งสอง พวกนี้ค่ะ
ใช่ครับ แล้วนอกเหนือจากความรู้เชิงลึกในแต่ละระบบเนี่ย สิ่งที่ผมว่าโดดเด่นคือเขาให้ความสำคัญกับทักษะทางคลินิกตั้งแต่เนิ่นๆเลย
อ๋อค่ะ
มีการฝึกซักประวัติตรวจร่างกาย และก็ทำหัตถการพื้นฐาน รหัส หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหก ควบคู่ไปกับการเรียนวิชาเฉพาะทางอื่น ๆ ที่ครอบคลุมมาก ทั้งศัลยศาสตร์ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าสองสอง กุมารเวชศาสตร์ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าสามสอง รังสีวิทยา หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสี่หกหนึ่ง หรือโสตศอนาสิก หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดสาม
ครบถ้วนเลยนะคะ
ครับผม และที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือการเน้นย้ำเรื่องการดูแลแบบองค์รวม หรือ holistic care
ค่ะ Holistic Care
ครับ คือมองผู้ป่วยรอบด้าน ทั้งกาย ใจ สังคม รวมถึงเรื่องเอ่อเวชริยศาสตร์ และการใช้ยาอย่างสมเหตุผลด้วย
อืม
สิ่งเหล่านี้เหมือนจะถูกสอดแทรกเข้าไปในหลาย ๆ วิชาเลยครับ โดยเฉพาะวิชาที่เกี่ยวกับเวชศาสตร์ครอบครัวและชุมชน หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง และการสร้างเสริมสุขภาพ หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ด ซึ่งอันนี้แหละครับที่เป็นการนำปรัชญาเพื่อมหาชนมาปฏิบัติจริงอย่างชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ เห็นภาพเลย ทีนี้ขยับมาดูอีกหลักสูตรที่ตอบโจทย์สถานการณ์เร่งด่วนกันบ้างนะคะ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาฉุกเฉินการแพทย์ หรือ Paramedicine นั่นเอง
ครับ หลักสูตรนี้ก็น่าสนใจมาก
หลักสูตรนี้ดูจะใช้เวลาเรียนน้อยกว่า แต่เน้นทักษะเฉพาะทางสำหรับการดูแลผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หน่วยกิต
ใช่ครับ
เนื้อหาก็ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องระบบการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งห้าศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่ง การประเมินอาการผู้ป่วย หนึ่งห้าศูนย์สี่สองสามสี่ ไปจนถึงเอ่อเภสัชวิทยาที่ใช้ในภาวะฉุกเฉิน หนึ่งห้าศูนย์สี่สามหนึ่งเก้า โดยเฉพาะ
จุดแข็งของหลักสูตรนี้ผมว่าคือการเน้นภาคปฏิบัติอย่างเข้มข้นเลยครับ
อ๋อค่ะ
ผู้เรียนจะได้ฝึกตั้งแต่การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน หนึ่งห้าศูนย์สี่สองสามเก้า การดูแลผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บในสถานการณ์ต่างๆ นอกโรงพยาบาล อย่างรหัส หนึ่งห้าศูนย์สี่สามสี่สาม หนึ่งห้าศูนย์สี่สามสี่สี่ หนึ่งห้าศูนย์สี่สามสี่เก้า และก็ยังมีการจัดการในภาวะภัยพิบัติ หนึ่งห้าศูนย์สี่สี่ห้าเจ็ด ไปจนถึงการฝึกเป็นหัวหน้าทีมภาคสนามในชั้นปีสูงๆ หนึ่งห้าศูนย์สี่สี่หกสาม ด้วยครับ
เรียกว่าเตรียมพร้อมสำหรับหน้างานจริงเลย
ครับผม นอกจากทักษะปฏิบัติแล้วเนี่ย ยังมีการส่งเสริมให้ทำวิจัยด้วยนะครับ หนึ่งห้าศูนย์สี่สามสี่แปด หนึ่งห้าศูนย์สี่สี่ห้าสาม เพื่อพัฒนางานด้านการแพทย์ฉุกเฉินให้มันก้าวหน้าต่อไป
ดีเต็มค่ะ มาถึงอีกหนึ่งหลักสูตรที่ดิฉันว่าเป็นการผสมผสานองค์ความรู้ที่น่าทึ่งมากๆค่ะ คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์
ครับ อันนี้เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ หลักสูตรนี้พยายามจะเชื่อมวิทยาศาสตร์สุขภาพสมัยใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยเรา มีการปูพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ครบถ้วนนะคะ ชีววิทยา เคมี ฟิสิกส์
อืม ครับ
ควบคู่ไปกับวิชาเฉพาะทาง อย่างเช่นเภสัชพฤกษศาสตร์และพฤกษศาสตร์พื้นบ้าน หนึ่งห้าศูนย์สามสองหนึ่ง ที่ศึกษาพืชสมุนไพร หรือการวินิจฉัยการรักษาแบบแผนไทย ทั้งเวชกรรมไทย หนึ่งห้าศูนย์สามสามสองหนึ่ง และเภสัชกรรมไทย หนึ่งห้าศูนย์สามสามสามหนึ่ง
สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจอย่างยิ่งเลยคือวิธีการที่เขาพยายามจะบูรณาการความรู้เข้าด้วยกันนะครับ
ค่ะ อย่างไรบ้างคะ
อย่างเช่น การนำหลักการทางชีวเคมี หนึ่งห้าศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง มาใช้อธิบายกลไกของการรักษาแบบแผนไทย หรือการศึกษาเรื่องน้ำมันหอมระเหย หนึ่งห้าศูนย์สามศูนย์เก้าสาม อย่างเป็นระบบมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
รวมถึงการประยุกต์ใช้เพื่อส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุด้วย อันเนี้ยแสดงให้เห็นความพยายามสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองศาสตร์อย่างแท้จริง
น่าสนใจมากค่ะ
และแน่นอนครับว่าต้องมีการฝึกประสบการณ์วิชาชีพอย่างจริงจัง เช่น หนึ่ ห้าศูนย์สามสี่แปดหนึ่ง เพื่อให้บัณฑิตมีความพร้อมในการทำงานจริง ๆ
ค่ะ นอกจากวิชาเฉพาะทางในแต่ละหลักสูตรแล้ว ส่วนของหมวดวิชาศึกษาทั่วไป หรือ General Education ที่ปรับปรุงใหม่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ เห็นว่าแต่ละหลักสูตรจะเรียนประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ หน่วยกิต
ใช่ครับ โครงสร้างใหม่นี้เอ่อดูเหมือนจะมุ่งเน้นการสร้างทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างชัดเจนเลยครับ
อืม
เขาแบ่งเป็น ห้า กลุ่มหลักๆ นะครับ คือกลุ่มทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างพวกภาษาและเทคโนโลยี กลุ่มคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม และก็กลุ่มนวัตกรรมและการสร้างสรรค์
กลุ่มนวัตกรรมนี่มีวิชาอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ที่เน้นความเข้าใจและการมีส่วนร่วมกับชุมชน อย่างวิชาพันธกิจมหาวิทยาลัยกับชุมชน หรือจิตอาสาสิ่งแวดล้อม และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มวิถีสังคมครับ ที่มีวิชาอย่างภูมิปัญญาเพื่อคุณภาพชีวิต ซึ่งทั้งหมดนี้ผมว่าช่วยเสริมสร้างบัณฑิตให้เป็นพลเมืองที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
การมีวิชาเลือกที่หลากหลายมาก ๆ อย่างพลเมืองดิจิทัล หรือทักษะชีวิตเนี่ย ก็สะท้อนความตั้งใจที่จะสร้างบัณฑิตที่ไม่ใช่แค่เก่งในวิชาชีพนะคะ แต่ยังมีความรอบรู้และปรับตัวเข้ากับโลกปัจจุบันได้ดีด้วย
ครับผม
โดยสรุปแล้วนะคะ หลักสูตรด้านสุขภาพของมมหาสารคาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ดูจะมีความพยายามอย่างยิ่งเลย ที่จะสร้างความสมดุล ระหว่างความรู้ทางวิชาการที่ทันสมัย กับการยึดมั่นในปรัชญาเพื่อมหาชน
อืม ครับ
ผ่านการเน้นเรื่องชุมชน จริยธรรม การดูแลแบบองค์รวม และที่สำคัญคือการผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ากับวิทยาการสากลอย่างเป็นรูปธรรมมาก ๆ ค่ะ
ครับ การมีหลักสูตรที่ตอบโจทย์หลากหลายมิติ ทั้งการแพทย์สมัยใหม่ที่เน้นการรักษาโรค การแพทย์ฉุกเฉินที่ดูแลภาวะเร่งด่วนนอกโรงพยาบาล และการแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่นำภูมิปัญญามาใช้ประโยชน์
ค่ะ
ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างทักษะรอบด้านผ่านวิชาศึกษาทั่วไปเนี่ย ก็น่าจะช่วยผลิตบุคลากรสุขภาพที่มีความสามารถหลากหลาย และตอบสนองต่อความต้องการที่ซับซ้อนของสังคมไทยได้ดียิ่งขึ้นครับ
เป็นภาพรวมที่น่าสนใจและน่าติดตามมากค่ะ สุดท้ายนี้คำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้ขบคิดกันต่อก็คือ การที่มหาวิทยาลัยพยายามหลอมรวมองค์ความรู้ที่แตกต่างกันอย่างนี้ ทั้งการแพทย์สมัยใหม่ การแพทย์ฉุกเฉิน และการแพทย์แผนไทยประยุกต์
ครับ
ภายใต้ร่มปรัชญาเพื่อมหาชนที่ดูแข็งแกร่งมากเนี่ย จะนำไปสู่รูปแบบการดูแลสุขภาพสำหรับชุมชนในอนาคตที่เอ่อแตกต่างและน่าสนใจยิ่งขึ้นได้อย่างไรบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
ค่ะ นี่คือประเด็นที่น่าจับตามองต่อไปจริง ๆ ค่ะ